สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโร ดีวันนี้เพิ่งว่างงานเลิกงานก็เลยมาถ่ายเพราะว่าตั้งแต่ไปงานประกวดที่นครสวรรค์มาก็คือยังไม่ได้มีเวลาถ่ายเลยเพราะว่าเลิกงานทุ่มหนึ่งแสงไม่มีแล้วก็ถ่ายไม่ได้กลับมาก็ต้องแพ็คของแล้วก็ออกบินหลายอย่างครับ เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ย ไป งานประกวดที่นครสวรรค์มาจริงๆอ่ะได้มาเยอะกว่านี้ได้ทั้งมีด 2.5 นิ้วปี 65 ก็ได้มาแต่ว่าโดนตัดกลางอากาศหมดแล้วแล้วจะเป็นมีดกระถิน 2.5 ด้ามกระดูกฝักกระดูกปี 63แล้วก็จะเป็นสมเด็จแล้วก็มีดเนี่ยก็ได้อย่างนี้มาปี 65 มาอีก2เล่มแล้วก็ปิดไปแล้วแล้วอันนี้วิ่งไปซื้อที่ท่าตะโกมาเนี่ย2เล่มเนี่ยวิ่งไปซื้อที่ท่าตะโกมาแล้วก็ วิ่งไปซื้อที่ แถววัดมาอีกเล่มอีก2เล่มเนี่ยวิ่งไปซื้อแถววัดมาอีก2เล่ม ชุดนี้ไปซื้อที่ท่า ตะโกมาไอ้ที่เหลือปิดไปหมดแล้วว่าโดนตัดกลางอากาศหมดเลยแล้วก็เลยยังไม่ได้มีเวลาทำคลิปก็ อันเนี้ย พี่ๆอาจารย์ทุกท่านน่าจะได้เห็นอยู่แล้วก็จะเป็นมีดวัด มีดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี 2563 ด้ามกระดูกฝักกระดูกอันเนี้ยก็เลยต้องมาถ่ายก่อนเพราะว่า มีพี่ท่านหนึ่งอ่ะที่ไปทำงานที่ต่างประเทศอ่ะ เขาได้มาปิดไปเมื่อตอนสักพักเนี่ยโอนเงินมาแล้วก็ผมก็ขอก็ได้ขออนุญาตถ่ายไว้ก่อน ลงไว้เป็นฐานข้อมูลได้ศึกษาสะสมกัน แล้วก็จะมีมีดไม้อีก3เล่มก็ที่ยังเหลืออยู่ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดทักแชทหรือจะติดต่อไปทางด้าน Facebook คณิตจันเขียว KC บารมีพุทธสโรก็ได้หรือจะสะดวกติดต่อมาเป็นทางด้านเพจก็จะเป็น บารมีพุทธสโรบารมีชุตินทโรบารมีปุญญากาโมก็รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับเก๊คืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียว ก็ เดี๋ยววันเนี้ย ผมถ่ายชุดนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะถ่าย มีดพญาเหล็กอาถรรพ์หลวงพ่อพัดปี61อีกเพราะว่า รออีกเล่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะวิ่งไปส่งลูกค้าลูกค้าปิดแล้วไงก็ เดี๋ยวชมเลยครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ครับแต่ว่าเขาปิดแล้ว อันนี้เป็นมีดกระดูก ด้ามกระดูกฝักกระดูกหลวงพ่อกวยชุตินโรปี2563ต่อโค้ดนะ เอ้ยเลเซอร์ยันนะต่อโค้ดกอเห็นไหมครับโค้ดกอนี่ชัดๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกันอย่างที่เคยเห็นมาก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวเห็นไหมครับ ลายนาคเกี้ยวนาคจะเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างของนาคปี63กับ65นะครับ เห็นไหมครับแทบจะไม่แตกต่างเลย แทบจะช่างคนเดียวกันเลยนะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ผมว่าชัดอยู่นะเห็นไหม ช่างจะไม่แตกต่างกันมากเลยเห็นไหมครับปี63ปี65โค้ดแตกต่างกันเห็นไหมครับ แยกโค้ดให้ออกครับ แยกโค้ดให้ออกก็แยกปีแยกเกแท้ได้ ลายมือตอกช่างของหลวงพ่อกวยเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วยังไงอะดูง่ายผมบอกเลยครับปี63แต่ตรงนี้จะเป็นเลเซอร์นะครับผมว่าปี65จะคลาสสิกกว่า ด้วยการตอกของช่างที่ว่า ทำมาหลายปีแล้วตอกละเอียดกว่าหลายๆอย่างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จผมก็แพ็คส่งเขาแล้วเพราะว่า เขาให้ส่งไปที่ภรรยาเขา ก็ ยังไงก็ติดตามรับชมกันได้ไหมครับเล่มเนี้ยเห็นไหมทองเต็มเลย ทองเต็มเลยไหมครับ เป็นทองจากองค์หลวงพ่อกวยที่วัดโฆสิตารามผม มีดเกือบทุกเล่มเนี่ยผมเอากลับไปที่วัดโฆสิตารามเกือบทุกเล่มเลยเห็นไหมครับยันจะเหมือนกันเลยคล้ายๆกันเห็นไหมครับการตอกอักขระจะชัดเจนกว่าเห็นไหมครับ ปี65ช่างจะตอก ตัวใหญ่กว่าจะเขาเรียกว่าใช้เหล็กตอกตัวใหญ่กว่าเห็นไหมครับ ยังไงก็ ท่านใดมองหา3เล่มนี้ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมหรือจะทักมาทาง Facebook ทางเพจหรือจะติดต่อมาทาง ID Line ก็ได้เล่มเนี้ยปี63มาปิดแล้วต้องขออภัยไปด้วย ก็ จะเหลือปี65 3เล่ม ท่านใดเอาทักมาเลยครับ 3,300 บาทชุดนี้ได้มาเบาหน่อย 3,300 บาททักแชท รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ เก๊คืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียว ไม่รับเช็คเก๊แท้ทุกกรณี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ อาทิตย์นี้งานประกวดที่ชัยนาทนะครับ ท่านใดจะไปร่วมประกวดเผยแผ่บารมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดก็เรียนเชิญนะครับ มีโต๊ะประกวดเยอะแยะมากมายทักมาขอรายละเอียดได้นะครับหรือจะรอทีเดียวเป็นเดือน ตุลาเลยก็ได้ก็จะเป็นงานใหญ่เลยงานแยกช้าง ยังไงก็เรียนเชิญนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปนี้ฝากไว้ก่อนสวัสดีครับ